แล้วแกปลวยใจโตมากเลยตัวหลักตำมวยกว้างโอ้ ซอยงอโจ้แล้วเมียสวยๆเออ ไม่เล่า ใจตายกูว่า
วันนี้กูจะไปจีบผู้หญิงชาวมนุษย์ไอ้ยอดทอง มนุษย์แถวไหนที่หน้าตามันสะสวยบ้างมึงแนะนำให้กูรู้หน่อยได้ยอดทองฮะ
ครับอันนี้กับผู้หญิงตั้งใจปากโตผู้หญิงตายไม่ได้กับตาต่อยกัน ให้ความช่วยคุณไม่รู้
ผู้หญิงปากใต้หน้าตาเป็นยังไงอะ
ตาคมผมยาว
เหรอ
ครับ
กูชอบผู้หญิงตาคม
ถ้าท่านจีบคนใต้ตัวเดียวไปเลยกับผมไหนไอ้ผู้หญิงชาวมนุษย์ติดช่วยรุดไปเมืองใต้ไปติดปากใต้ ไปปากนั่งแล้วว่ามาเป้กับพวกแม่ตีนน้ำพริก ลอยโยนในโปรด โยนในเลด เว้นคนนั้นก็ดมจีนอยู่เดี๋ยวใจ หยิบดมจีนให้กูกับมือนึกว่าไม้ขีบตัน นี่ก็ ร้อย ผมไม่กินกันกูต้มจีนกรุงเทพแป้งอีเต้า10 เซน 25 บาท ไม่ไหวเลย ก็ตำปลาจาบะดูปลาจาบะเลยปลาจูจูนี่ ยังติดควันอยู่เลยแล้วนี่ ปลาแม่แม่กาจัดแล้วเนี่ย ใจด่าราไปนะ
ผู้หญิงชาวปากใต้นี่สวยนะยอดทองนะ
กับผมเจอผมนะครับ
ไปทางไหนไปเมืองใต้กูอยากไปปากใต้ไปจีบผู้หญิงอะ
ถ้าไปใต้ไอ้แก่ตัวเดียวตันเวียนขึ้นนครปฐม เสร็จแล้วเข้าสมุทรสาครเข้าสมุทรสงครามเข้าปากต่อ หาขึ้นราชบุรีเข้าราชบุรีวนมาเตนครสวรรค์ หัวขึ้นเหนือแล้วนั่น ไปน้อยแล้วกูก็ลงอยู่ จะวนมา ไปไม่โตก็เบลออยู่ปะนั้น ออกจากนี้ก้าวตุปันนี่ไปน้อยก้าวตุปันนี่ไปตาย ไปสุพรรณไปหาผัวมึง สุพรรณไม่ตายไม่รู้เว้นคนแรงไกลๆตายเว้ย ผมมานานหรือยัง กูกว้างนึกว่าคนตาย ไปไอ้นี่ไปตายตัวเดียวคุณไหนไอ้เลยออกจากนี้ตัวเดียวไปตีแยกแม่ปลา ทีนี้ก้าวสนามบินสุวรรณภูมิ ไอ้กาจองตัวมาลงที่ดอนเมือง มาลงดอนเมืองแล้วมาแท็กซี่ไปส่งหัวลำโพงเลยก็นั่งรถควายไปนี่แหมมยัก แล้วปักแหน่ไปเรือบินเยอะ มันได้จมเมืองมั้ง ปี
เออกูไปทางที่โถว่านั่นแหละ
อ๋อ
ไปเดินทางลูกพ่อไปส่งพ่อ
ขอให้คุณพ่อเดินทางปลอดภัย หลักเมืองทรงเมืองคุ้มครองพ่อนะคะ
เออ มึงจะได้แม่เลี้ยงชาวมนุษย์อย่างแน่นอนพ่อจะนำมาให้กับเจ้า
ค่ะพ่อ
ไปลูกไปส่งพ่อลูกมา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 
ไอ้แก้วอยู่นี่เดียวแก้วกูไปส่งพ่อตาเดียว
พี่ทอง
ครับผม ผมครับ
คุณพ่อจะเอาทุเรียนไปกินค่ะ
ป้าเรียนไปกินนะน้อง
ค่ะ
ครับครับครับ แล้วในวินนะน้องวิน
พอดีวินหลุดแล้วค่ะ
ไม่ปลื้อกับน้องยกขึ้นตามมือว่าแต่พี่ต้องตูนเอง รักเตอร์กว่าป้าลงทุนตูนเรียนเลยกู
จำทำยาเส้นชายต้องทุนเรียน
อันนี้ ไม่ติดว่าไรเรียนนี้ก็ว่าม่อนครูหยัดแม่ม่อนตองนี่ นู่นแม่นำโรตี หอกไม่ตายองมั่งอะไรโรกูยองเรียนโรตี
โอ้ย
ไอ้ต้องได้จริงแล้วจ้า
ได้เปรียบเลยน้ำเรียนนี่
ต่อไปนี้ยังแต่มึงกับกูแหละนายตัวนะ ต่อไปนี้กูจะเล่านิทานให้มึงฟัง แต่นิทานที่กูเล่านี่มีข้อแม้อยู่ว่าจำใจกูเล่าไว้ได้มึงต้องเชื่อตั้งเพ ถ้ามึงไม่เชื่อจะเดี๋ยวกูปรับ50 บาท
ต้องเชื่อ มันก็ได้
วันนั้นพอดีกูร้อนตัว